สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกที่เปิดตัวแนะนำตัวให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะสำหรับช่อง Monchanok Channel ก็จะแนะนำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในต่างแดน การทำอาหารนะคะ วัตถุดิบต่างๆที่เรามีไม่ครบเหมือนประเทศไทยบ้านเราเนี่ยเราใช้อะไรทำบ้าง แล้วก็จะแชร์ชีวิตส่วนตัวในเรื่องของการมีสามีเป็นชาวต่างชาตินะคะ เราปรับตัวยังไงบ้างสำหรับสาวๆสายฝอคนไทยหลายๆคนที่กำลังมองหาหรือศึกษาดูใจกับชาวต่างชาติอยู่นะคะ ก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันเนาะใครมีข้อมูลอะไรดีๆแนะนำอยากให้แชร์อะไรหรือว่าอยากให้พาไปที่ไหนนะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ก็ขอให้แนะนำมาได้เลย นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ และเข้าเรื่องเลยตอนนี้หมิวอยู่ที่เซบู ประเทศฟิลิปปินส์พาไปดูสินค้านะคะในห้างว่าเขามีอะไรยังไงบ้างนะคะ เกี่ยวกับของกินของใช้ในครัวเรือนเนาะ ทุกห้างก็จะมีแบบเหมือนเป็น security ที่คอย เจ้าหน้าที่นะรักษาความปลอดภัย คอยดู ความปลอดภัยตลอดนะคะ ดูแลลูกค้าที่มาห้างนะ ห้างนี้อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะคะนี่เข้ามาที่เมโทรซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซูเปอร์ขายของชำเนาะคือของสดของกินของแห้งอะไรพวกนี้ซอสอะไรต่างๆก็มาซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ มีแบบคล้ายๆกะปิหรือเปล่าเคยอะไรพวกนี้ค่ะเขาเอามาทำอาหารนะคะ ส่วนด้านนี้ เนี่ย local ฟิลิปปินส์นะคะ มีกล้วยฉาบบ้านเราเหมือนบ้านเราเลย อันนี้คล้ายๆขนมมันบ้านเรานะคะ มีเป็นมะพร้าว How much is this one? 100 ตกอันละเท่าไหร่อ่ะ20เปโซต่ออัน ข้างหลังก็จะประมาณนี้ อันนี้อร่อยเคยทาน อันนี้เป็นขนมอะไร peanut เหรอ
No, cheese.
ชีส อ๋อ ชีสค่ะ เออ น่ากิน market ก็จะเป็น ร้านกาแฟนะคะ โอ้โห ตรงเนี้ยขายดีมาก แล้วก็ทางเข้าก็จะเป็นบิ๊กซีคล้ายๆบ้านเราเนาะบิ๊กซี ชืด วันนี้เราจะมาช้อปปิ้งสักเล็กน้อย ส่วนใหญ่น้ำจิ้มไก่ที่เนี่ยจะขายเยอะ เพราะว่าคนที่นี่ทานหวาน มีซีอิ๊วมีน้ำมะขามด้วย น้ำมะขาม ส่วนผสมก็เป็น น้ำมะขามแท้ 99.5% เป็นเกลือนะคะ แล้วก็มีสารให้ความเหนียว สารกันเสียแน่นอนอยู่แล้ว แตงโมที่ตัดแล้ว 7 เปโซ สับปะรด 5 ราคาจะต่างกันไปตามน้ำหนัก ผักอะไรเนี่ย เอาไปผัดแกงส้มน่าจะอร่อย ฝักยาวน่ากิน 180 เปโซต่อกิโลกรัม 29 เปโซแค่นี้เอาไป ไปดู อ่อน 33 ก็ก้าน นี่ขาดไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นคนไทย โลละ 650 เปโซนะ นี่ใช้คารามาซี่นะคะ อันนี้เป็นมะนาวหรือส้มจี๊ดบ้านเราหรือเปล่า เนี่ย โลละ 90 นะคะ นี่โลละ 150 นี่ถั่วงอกนะ ถั่วงอก โลละ 68 เปโซนะคะ ถั่วงอกจะมีแบบนี้ถั่วลันเตา มีถั่ว ฮัลโหล อันนี้ผักฝั่งเนี้ย ราคาจะสูงหน่อย Sorry อันนี้ spinach มีสะระแหน่ มีเห็ดนางฟ้านะคะ โลละ 765 แปลกมาก เห็ดที่นี่แพง ทุกอย่างทุกเห็ดเลยอะแพงมาก นี่ผักชีฝรั่ง เนี่ยเราชอบกินมากเลยนะ เท่าไหร่อ่ะ 61 เปโซ นี้26 เปโซนะคะ โลละ45 เปโซไปหนึ่งลูก ส้มตำของเรา นี้ฝั่งหมู เราอยากได้หมูนะคะ300เนื้อโลละ5 สเต็ก570อันนี้275อันนี้เนี่ย เครื่องในเขาก็มีนะคะ โลละ300นี่132นะคะ4 ขีด นี่กระดูก สเต็ก อะไรก็เป็นปลา โอ้ยปลาสดนะคะ 300 ปลาสดปลาสด600 400 8 ทูน่าโล600มะม่วง350 380 มีมอสซาเรลล่าชีส 1,200อันนี้นะคะ นมสด นมสดที่เราจะเอา อันนี้นะคะ นมสดจริงๆ แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยเราเคยซื้อไปถ้าเปิดแล้วเนี่ย อยู่ได้แค่ 2-3 วันเองในตู้เย็นนะคะ ก็จะเริ่มเปรี้ยวละ อันนี้เป็นนม 100% นะคะ 139 เปโซ ก็จะอยู่ได้นานหน่อย ยี่ห้อนี้ น่าจะเป็น ยี่ห้อนี้นะคะ 180 เป็นโยเกิร์ต สุดท้ายของวันนี้ในการช้อปปิ้งเราจะไปที่แผงไข่ ถ้าอย่างเงี้ย ไซส์ medium พรีเมียม 12 ฟอง หมดอายุวันที่ 14 เมษา ราคา 119 เปโซ อันนี้คือราคาเท่ากันหมดเลยนะ 12 129 117 อันนี้จะถูกหน่อย เราจะเอาอันนี้แหละ ไป ดูกะทิดีกว่า อันนี้กะทิไทยเฮอริเทจยี่ห้อนี้นะคะ ดังในต่างประเทศ 105 เปโซ มีอันนี้อีก ยี่ห้อนี้ 73 นี่เป็นของแห้งนะคะ ปลาหมึกแห้ง 3นี่นะ นี่ปลาแห้ง เนื้อ อันนี้ไม่เคยทานเลย ไม่รู้ด้วย มันรสชาติเป็นยังไง ไม่เขียนส่วนผสมด้วย ไม่รู้ มีข้าวฟิลิปปินส์ด้วย นี่ข้าวเหนียว ข้าวฟิลิปปินส์นี่ราคาก็พอๆกับบ้านเราหรือเปล่า นี่5 กิโล อันนี้324เป็นอาหารทางเลือก ข้าวไม่ขัดสีค่ะ อันนี้2 กิโล ก็อันนี้ mango มะม่วง ใครใช้สารส้มบ้าง 144 เปโซนะคะ นี่ Made in Thailand นี่ใช้ดีนะคะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นของธรรมชาติสารส้มล้วนๆนะคะ ครีมอันนี้นี่นะ มี ภาษาไทย นีเวีย นะคะ จากประเทศไทย โอเลก็เช่นกันนะคะ นำเข้า ภาษาไทยเลยอะ่ะ มีรถเข็นแบบของเด็กด้วยน่ารักเชียว เขาจะแพ็คให้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีถุงกระดาษให้ โอเค thank you ช้อปปิ้งวันนี้ก็จบแล้วค่ะ กลับบ้านสบายใจนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหมิวมีอะไรจะมาแชร์ก็รอติดตามนะจ๊ะ กับ Monchanok Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ้า